สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอมานำเสนอจ้าเป็นผัดสายบัวใส่ไข่จ้ามื้อนี้มีเมนูง่ายๆจ้า
จ้า
ได้สูตรมาในการล้าง <coughs> บัวเฮาบ่ให้ดำมาจ้ามีดว่ายังสิบ่เหี่ยวบ่ดำบ่มีดแม่
ใส่น้ำมะนาวแม่น
ใส่น้ำแข็งจ้าใส่น้ำแข็งยังเฮาหมกกันบ่กุ้งพวกอิหยังนี่เนาะมีเนาะ
มันจะแข็ง จึกเลย <laughs> แม่สิเฮ็ดให้มันสดชื่นจ้าให้มันเนื้อ
อืมแล้วก็ใส่บักนาวจ้าอีแม่เอาไปลวกก่อนมันจะสิบ่ดำมาจ้าแม่จะสิมาผัดเนาะ
แข็ง แม่น มันเดือดแล้วบ่เนย
โอ้เดือดแล้วมีแม่เดือดแล้ว
อืม
เป็นตัวปุ้
แม่นำมาลวกก่อนเด้อจ้ามันจั่งสิบ่ดำจั่งสิเอาไปผัดทีหนึ่ง
งๆออกแล้ว อืม
ลวกคราวเดียวจ้า พออ่อนๆนี่
ลวก โอ้ยมันบ่สุกก็เลยว่ามีเฮ็ด
บ่แล้วลวกพอบัวอ่อนๆ
บรรยากาศมันคือดีว่ามีนะเบิ่งเป็นตะตกเนาะมีเนาะ
จ้า
บรรยากาศมื้อนี้จ้าดีแฮงเลยมักมัก ต่อไปก็สิมา ลวกบัวกันเลยจ้าเอิ้นลวกกันซะเนาะมีเนาะ
แม่นอันนี้แม่ลวก
แม่กินตำบักหุ่งมาแม่เคยอยากกินแท้
กินได้คือเก่าเหรอลูกกรอบแท้
ตำบักหุ่งมาเฮาแม่
มื้อนี้บ่ตำแล้วลูกกินอันกับสายบัวยามเว็นจั่งตำ
อืม
เมนูนี้เมนูอ่อน
น้องเนยคืออยากจะตำบักหุ่งขาบ่เนาะมีเนาะมื้อนึงต้อง
ๆเดี๋ยวหาน้ำมาคนก่อน
มีอยู่แล้วจ้า จ้าตอนนี้เริ่มลวกก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วมี
บัวกรอบกรอบ
น้ำห้องร้อนๆแต่ว่าสีเขาก็บ่ได้เป็นสีดำเนาะมีเนาะสียังใสอยู่คือเก่าอยู่
มันสิบ่ดำล่ะจ้าสีสิ สีสิชวนกินเลยล่ะ
อืมนี่คือสูตรแม่เอียดจ้ามันก็จะกับแบบน้ำผัดเนาะมีเนาะผัดจะไข่ลวกจังซี่แม่มีน่ะ
แม่น มันอยากแหล่จ้า
แต่ว่าสูตรนี้ก็สิเฮ็ดให้บัวเฮางามจ้าเพิ่มสีสันของเมนูอาหารให้เฮากินเนาะแม่เอียด
จ้า
น่ะ
ลวกแป๊บหนึ่งจ้ามันอ่อนๆกัน เดี๋ยวเฮ็ดให้อ่อนเดี๋ยวเฮ็ดให้แข็งเดี๋ยวเฮ็ดให้อ่อนทีนี้
<laughs> ตะแคงก็อ่อนจังสิงามก็สิหวานเนาะอมน้ำเนาะมีเนาะ
ใกล้แล้วจ้า แม่น
ก็จะเอาไปผัดจ้า
เอ้าไฟเฮาคือบ่ลุก
มื้อนี้น้องเนยคิดอยากโดนจ้าเมนูนี่ทั้งบัวเฮาหลายเนาะมีแต่ทักเอามาให้เพิ่นสาลงทุนไปเก็บ
แม่น
<laughs> ไปเก็บมาแผลเต็มแผลเต็มหลังเต็มแขนเพิ่นนึง
<laughs> อ้ายคืออยาก โอ้ยไฟ สิแหลกก็แหลกตอนไฟบ่เดือดนี่ล่ะเด้อนี่
อืมไฟเฮาบ่ฮ้อนคักเนาะ
แม่นเนี่ย ถูกน้ำร้อน
ยังสีงามเก่าได้มีแหมยังเป็นแบบสีบัวงามๆคือเก่าอยู่ยังบ่เหลืออยู่
จ้า มันสดกว่าเก่าติเนย
จ้า ปกติถึงน้ำก็สิลวงก็สิดำนะมีแม่ไอ้น้ำร้อนๆน่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่น เดี๋ยวกำลังกำลังเดือด
ได้อยู่แม่ได้อยู่ไฟซ้ำนี่ <laughs> จ้า
บ่ แล้วเดี๋ยวจั่งเบิ่งใหม่ก็ได้ลูก
จ้าตอนนี้มันก็เริ่มอ่อนแล้วจ้าบัวเฮา
ได้ที่แล้วจ้า
บู๊นางคือเปลี่ยนสีว่ามีดแม่
มันลงไปดำอยู่น้ำจ้า
อือฮึ
<laughs> ส่วนบัวเรา
ไปดำอยู่น้ำเนาะ
ส่วนบัวเราก็ น่ากินเลยจ้าปะ
ได้พักน้ำเย็นว่ามีดนั่นนี่
บ่ลูก
เอาผัดแต่ที่มีแม่ในก็ได้ผัดที่เก่า
แม่สิเอาไปผัดเลยแม่น แม่เอาออกแล้วทีนี้
เดี๋ยวนะไฟเฮาคือไฟแห้งเลยแท้
ยามบ่ออกก็แห้ง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูนะ บุ้ยใครอะพร้อมบ่มีด
จ้ามันถือผู้ละหน่วยเรา
เอ้า ตัวน้อยตัวหยังคือมันนอนได้บักนอนดีแท้ อึบเออว่าหลังนี้ก็ลืมบอกเลยจ้ามาอ่านเลยยังก็มีดน่ะเสียตัวหนึ่งจ้า
ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยของลูกตัวนี้แล้วจ้านี่ลูกของตัวแดงๆนี่
เลี้ยงกุ่นแม่มันเนาะ
จ้าเมื่อนั้นน้องเนย
ไปวัด
จ้าน้องเนยบวชอยู่จ้าวันอันนี้มีตอนน้องเนยบวชจะมามี
แม่น
โดนละจ้าน้องเนยก็เพิ่งเริ่มอัปเดต กลับมานี่ก็บ่เห็นมันล่ะเนยว่าย้อนไปใส่อย่างนี้แต่อีแม่ว่ามันตายแล้วลูกฟังใส่ละมีด
ไอ้ทักตัวแม่บ่เห็นเขาก็ไปน้ำกันเนาะ
โอ้ เออเนาะลืมมาไปนำกัน
<laughs> ป้าเบิ่งนะจ้า ยัง
อืม
อ่อนอยู่แต่ว่ายังตันตือลืออยู่
มันสีงามเมื่อเก่าอยู่จ้ะ
อุ้ย
มันบ่ได้เปลี่ยนสีแบบเป็นสีแบบดำเนาะมีเนาะมันเป็นสีเขียว
จ้า ขาวจังซี่ล่ะจ้า
เป็นสีเขียว สีขาว สีสดๆจ้ะสดใส
เคล็ดลับง่ายๆของแม่
ตอนผัดติแม่
จะเอานี่ไปปอกกันแม่
ต่อไปก็สิมาผัดกันเลยพุ่นนะ แม่เขาจะเอาผัดใส่บวบได้อีแม่อีแม่ผัดไข่ใส่บวบจังซี่แม่มีด
เออก็ได้สิเป็นอิหยัง
เฮ็ดบ่เฮามีบ่เคยเฮ็ดกินวะ เนยไปซื้อจ้ามื้อนั้นแซ่บเด้อมีดเนาะ
จ้า แม่น
น้องเนยเบิ่งฮู้จ้าว่าบวบกับอันนี้มันเข้ากันได้เนาะเมียกับไข่
ก่อนอื่นเราก็ไปใส่น้ำมันแล้วก่อน
จ้าไปผัดกันเลยเนาะมีด
แม่น
เนยก็เพิ่งฮู้จ้าว่ามันเข้ากันแม่มีด กินเข้าไปแซ่บไปแม่แม่
เติมน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว
หวานจมัวนัวแซ่บไข่นัวไข่นัวบวบจ้าไม่กิน หือบ่ หือวางก่อน
เติมน้ำเปล่าด้วย
ก็ใส่กระเทียมหน่อยมีดโอ้
ใส่ตัวนี้ดิ
เนี่ยกระเทียมเจียวเฮากระเทียมทุบเฮา
ขาดไปเลยได้แม่แต่มามันหอม
จั่งซี้เนยกินนำอยู่จ้าอันบางเที่ยนะนี่เป็นต้มแบบเป็นตำจั่งซี้แม่อีดแม่มันกินนำบ่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเด้อน้ำร้อนน้ำมันหอนก่อน
มันเผ็ดแม่แม่ จะไปมาทอดกระเทียมกันเลย
กระเทียมนี่แม่ตำ มันยังเขียวงาม
ปกติทุบที่มีด
แม่มันบ่งาม
แต่มื้อนี้ตำจ้า
มันละเอียดหน่อยนึงจ้ะ
ปั่นยังงามเลยมีแม่ปั่นยังเจ้าเฮ็ดขายมีแม่เจ้าปั่นเอาได้แม่
อุ้ยหั่นล่างปูปูหมกใหญ่นึง
โอ้
ตำเอาจะเจาะ
อืม
หอมไปเลย
แม่ไม่เฮ็ดแม่กินกระเทียมมีแม่กินกินกระเทียมเจียว
อืม
ก็บรรยากาศดีๆเนาะมีเนาะบ่นะ บ่นะ
จ้ะ
ว้ายหัวดังฟางแหมดังเลย
เทื่อละน้อยๆโอ้ยกับโบเนี่ยล่ะจ้าพายุ
ตกว่ามีบ้าแม่กาว่ามื้อนี้ สาธุมีอะตกในฮ้อนแฮง <laughs> อันนี้อยากให้มันตกมันฮ้อน ต่อไปก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะตอกไข่
ใส่นี่สิใส่ทุละหน่วยฮะ
สี่หน่วยพอดีป่ะแม่
จ้ะแม่น
จังหวัดหน่วยหนึ่งบ่ได้ป่ะแม่
ฮะ
สามบาทพอดีว่ามีดแม่
แม่น
หน่วยละหาติ
ทุกวันนึงมาที่ลง
จ้ะ บ่ได้ก็เป็นหยัง
เอาไว้ทำอะไรล่ะ
ว่าสิต้ม โอ้ยใจดีว่ามีดมือนี่จงไว้ตรงไหนพร้อม
ว่าเป็นหยังจ้ะเอ้าน้องฟังว่าแม่นแม่บ่เห็นฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอแล้วลูกเอาไว้เอ้ยต้มใหญ่ว่า ใส่แค่นี้ก็ได้
อืมต่อไปก็รอให้ไข่ให้สุกหน่อยบ่มีด
แม่น
ตัวน่ะไฟก็คือบ่แห้งเนาะมีดเนาะข้าวเดียว
อุ้ยแม่เอา เอาอันไข่ใส่ไว้ผดบ่วะ นึกว่าหอมแล้วเนาะ
<laughs> แล้วคิดว่ามันไวโพดอยู่นี่
<laughs> เนาะลืมพาแต่เว้า
บ่เป็นหยังจ้าแล้วได้ผัดใส่บัวใส่หยังคือเก่าเนาะ
จ้า อืม
เห็นนิ่งแล้วบัดทีนี้แม่
ไป มันอยากซุ่มจ้าคือฝน
เงียบ โอ้ฟืนเฮาเนาะ
แม่น
มันตุ่ม
แก๊สอ่อน <laughs>
แก๊สอ่อนจ้าแอดอัตโนมือ ตามอารมณ์จ้า ซุมไฟหลายกะแห้งจ้าซุมไฟหน่อยว่าไฟอ่อนกะ
ก็นี่แหละใจเย็น
บ่แห้ง ใจเย็นๆติแม่
ๆบัวเขาก็อ่อนแน่แล้วล่ะ
อุ้ยใครจะเป็นใครมาอย่างมาตุ่มเนาะมีเนาะใครจังสิ
จ้า เอาฟื้นอะไร
ยังฟัง
ดีกู
สวัสดีจ้า เอา <laughs> มือกำหนังสือใหม่อยู่ อุ้ยจะแม่นฮ้อนไหมเย็บแบบที่นี่ ขนาดขึ้นได้นี่แม่ขนาดขนาดมีลมยังฮ้อนอยู่ นี่เป็นข้าวเที่ยงจ้าซ้ำเที่ยงเนาะมาเย็ดเนาะ
จ้า
บัวจะได้บ่มี
จ้า นางเอก
เมื่อกี้พระเอกจ้ะนางเอกตามไป
บัวเขาลวกแน่ละ
ตัวโกงเลยมีดแม่ตัวตัวโกงเครื่องปรุง
ตัวโกงกัน
พวกผงชูรสรสดีที่มีดแม่ตัวโกง นี่ตัวโกงคือมันสำคัญกว่าหมู่แถบนี้แม่ตัวโกงไหมมันมีตัวโกงกับบ่ม่วนติแม่
จ้า
เพราะป่าว่ามีตัวโกงกับบ่แซ่บอาหารเฮามันมีเครื่องปรุง
อืม ไข่เหลืองเลยเลยทีแล้วจ้ะ
อืม พุ่นน่ะ แม่เฮ็ดขายบ่ให้เลยบ่มาเฮามาเฮ็ด
<laughs>
อืมเฮ็ดขายได้มีดแม่อันแต่ผัดหน่อไม้แม่ล่ะแม่ได้เฮ็ดขายเป็นคนซื้อดีเนาะ
แซ่บเลยติ
ถุงละซาวถุงละซาวกล่องละซาวก็มี ของมีหยังใส่เนาะมีดเนาะ
ปรุงเลยจ้ะ
น่าสนจ้ะนี่ แล้วไปก็มาปรุงกันเลยจ้า
ก่อนอื่นก็น้ำปลานิดนึงจ้ะมันสิเค็ม
เย อะๆๆๆ เพราะฉะนั้นปรุงรสชาติจ้าเพิ่มรสชาติความนัวความเค็มได้ต่อไปก็ใส่
ใส่หยังเลยเนี่ย
ซอสฝาเขียวจ้าใส่ลงไปเลย
มันนัว
นัวๆติแม่
เอาอะไรน้ำตาลจักหน้อย
ต่อด้วย น้ำตาลจ้า ตั้งซอสรสดีใส่ก่อนว่าซั่นแม่มาจับน้ำตาล
เฮ้ยหวานหมักหวานไปเลย อันนี้ตามใจชอบด้วยจ้า
ก็สิเพิ่มความนัวความหวานล่ะจ้าตามคนมักเลยไผมักหวาน มักหยัง ต่อด้วยรสดีจ้าบัดทีนี้ใส่ลงไปเลยจักหน่อย
นิดนึงแล้วจ้ะ
เสริมๆจ้าหลายอย่าง ต่อด้วยซอสหอยจ้าใส่ไปมีด
บ่ยังจะไปหยิบน้ำตาลอีกอยู่พุ่น
ใส่ลงไปเลยจ้าซอสหอยเฮา
นิดนึง้
โอ พอดีจ้าอีแม่เพิ่นใส่กายถือใจเลยเป๊ะๆเลยมีดแม่ ยังไงยามมันโลอยู่ ต่อไปเราก็สิมาคนกันเลยจ้าซิมเทียนึงเนาะมีดให้มันจางโพดก็เพิ่มเนาะมีดแม่รสดีบ่เนาะมันจางโพด
จ้า จ้า
มาไปก็มาผัดกันเลยจ้า
รับรองบ่จางสิเนย
คนคนคน
ง่ายๆเด้อจ้ะแต่ว่าก็แซ่บแซ่บ
อืมหอมแห้งมาอีกแม่ หอมกินบัวพวกอีหยังอันนี้
ที่จริงอัน เอาไข่ออกมาก็ได้จ้ะปรุงแล้วมันจังบ่ดำแต่ว่าแม่ว่ามันมันบ่เป็นหยังดอกมันแซ่บคือเก่า
กินกระเทียม มันก็สินัวเข้ากันจ้าเข้าเนื้อบัวเราเลย
<laughs> แม่น แม่ก็บ่เอาออกเอาเลย
นี่แหละเมนูเนยหมัก
เหลืออยู่แต่ว่าเหลือน้อยๆ
จ้า แดดได้น้ำดิแม่
<laughs>
สุกไปแม่แม่วะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ชิม
ชิมรสชาติดิได้คือเอาให้บ่ได้เด้แม่
แซ่บตัวลุง
ผัดบัวใส่ไข่เลย ชิมไหม ปรุงเพิ่มบ่
อืม
จ้าไปก็ไปกินกันเลยจ้าตั้งขากล้องกินกันเลย
อืม แซ่บบ่เนย อืมมันแซ่บแล้ว ฟัง อันนี้ของเฮาไว้ให้อ้ายเฮาเด้อนี่
สวัสดีจ้ามาจากยิ้มกันจ้า
ได้สามจาน
อันนี้ไว้อ้ายจ้าจานใหญ่ๆน่ะ
จ้า จานใหญ่ๆนี่สิเอางุ้มไว้ให้อ้ายกัน
โอ้ จานปานกลางจ้า มาแม่
เอ้าโต๊ะอีหลาตัวนี้โอ้อ้ายว่ากินน้ำเลยเอาเถอะลูกโต๊ะ
ไม่ฟังอย่ามาอย่ามา โอ้ เปลี่ยนโต๊ะกันมาก็ฟัง
ถ้าได้ต้มจงไว้ให้
จงแล้วอย่างนั้นดิจานนึง
ที่เด้
นะ
แม่งุ้มไว้
โอ้โหเนี่ยผม นี่นั่งอะไรเงี้ยเอา
เอาฟัง
ไปหา
บ่เห็นติ
เล่นสมมาไม่ใช่
นั่งเลยฟังนั่งเลยเลย
หาแล้วกินแรงครับผมสวัสดีคนกำลังเบิ่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวบ่เห็นด้วยนะ
โฆษณาขายเจ้าบ่วงแม่นนะ
เว้ย
เบิ่งนางลงไปอี
บ่มีแก้ว
เอา
เดี๋ยว
แม่ให้ตำก่อน
โฆษณาบ่ดูเดี๋ยวก็ซื้อเขาตัวบ่ดู
นั่งนางลงลูก กินกับข้าวเลยฮะ
อืม
อืม
จับปะ
แซ่บนัวพอดีป่ะ
เอา เอา <laughs> นางมาถึงโต๊ะ เอาอย่างฟัง เดี๋ยวมาเห็นกล่องยังมา เออ ฟังสวยแต่เรื่องมัน
แซ่บพอดีจ้าหวานกลมๆน้ำเย็น
นิดหนึ่ง
น้ำบัวคือแซ่บอยู่
แหล่น้ำมันน้ำมันหอยบ่เลย
อืมทำไมมันดำน้ำมันหอยแม่ อร่อยทั้งขาวอยู่บัวเขา
อ่า
น่ะ แซ่บเลยมี
อืม
เหมือนไอ้ฟังนี่หลายเห็นปะ ไข่ไหม
ไม่น่าไปชอบคนละมีพอดีว่ะ
อืม
ไปฟังแซ่บบ่
บรรยากาศครึมๆ
ว่าตกอยู่มือแม่
งั้น
ฝนเฮาบรรยากาศ ในคลิปหนึ่งบ่เนาะแม่
พายุเข้า
เนาะ
ถ้าอากาศดีครับผมให้ก็เอา
อืม เดี๋ยวขอจานแล้วมันเนาะขับมาเลยวะ
อืม ฟังเขาเบิดบ่โอ้มันสุดของ
ไม่กินโดนได้วินแบบอย่างพูดพูดดีดีวะบัว
มันสดพร้อมเลยลูกแช่น้ำไว้มันก็สด
ฝากติดตามช่องทางอินเดียนี่ก็เขาได้หรอ
ได้ปะ อ๋อ เออบาทด้วยล่ะ
โทรติดอยู่แต่เขาตัดสายไปคือ
ตอนยิ้มหมดแล้วอืมครับ
อือหือ ลุงเราเหรอ
แต่เขาโทรบ่ติดเนาะ
อืม
เขาไปเบอร์เก่าไอ้ทัก
ไปไปจบมา แบบทำยังไง
ไปเบียร์
มันจะพัดอีก
มันต้องมาซ่อมเบียร์กัน
โอ้ อยู่ทองเลยมายินแม่
อืม
เดี๋ยวกินผัดไทยซื้ออยู่เนาะเดี๋ยวก็เอาผัดบัวอยู่ซื้ออยู่
อิ่มเนาะอืม
ไม่
ผัดใส่หมูได้เลยนะ หมูสับ
มันแบบกินข้าวเลยสายบอก
เนาะ ยังได้ อยากใส่ปลาเนาะใส่ปลาดุกบ่
อืม ใส่ไข่กับนัวเข้าไปอีก
ผมบวบนั่นนะ ผมบวบผัดใส่บวบ
เออแม่น
อืม
เมนูยังไง
อันบวบใส่ไข่
ประหยัดประหยัด
อืม
แซ่บพร้อมแล้ว
เป็นไงบ้าง
เบิดแล้ว
อืม
ได้ไก่เบิดแล้วฟังไก่เบิดแล้วเว้ย
โอ้ขายออกเลยมีแม่ อันนี้ขายเนาะมีเนาะเดี๋ยวขายดีอยู่ ไป
ทำความสะอาดหลังบ้านเฮ็ดโต๊ะนั่งไว้ท้ายหลังบ้านนี่ก็ต่อกันเนาะ
น้ำเลือกไก่
อืม
เสียงรถ อืม
หลังบ้านบรรยากาศดีพร้อมเนาะมีเนาะเป็นนั่น ให้นะให้มัน อืม เอาเข้ามาเอามาเรียนแบบบ่
เบิดเลย
แป๊บเดียวสิเบิดแล้วจะแซ่บหลาย แต่ว่าหิวข้าวแม่เฮา
แซ่บพร้อม บัวก็อ้วนดีแล้วนะ
อืม บัวงามอีหลีแม่ อันนี้แม่ก็ลวกก่อนที่มี
น้ำหนาฝนบวนน้ำแล้วน้ำขึ้น
อืม
อืมเป็นไงบ้าง
ถ่ายแม่
ไว้พอดีที่มีแหละสุดท้าย
อืม
อืม ครับผมดูแลสุขภาพครับผมคนเมืองกับฝากติดตามครับช่องทางไงครับทักอินดี้ครับผม กำลัง คุมเอาต้อง
งั้นกูคืนดิ
แม่นก็โดนแล้วละจะเฮ็ดจนได้นั่นล่ะ มันบ่ไปไสดอก
จ้าแล้วคลิปนี้ก็สุขควรละจ้าใครมาคลิปนี้ก็
ขอบคุณไว้ล่วงหน้าฝากแจ่วบองนำ
โอ้ยกลางไดเนาะ
รายได้เสริม
เบอร์ของไอ้จำมันได้อยู่
แจ่วบองครับผมแจ่วบองแม่ก็ติดต่อมาทางของผมก็ได้ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่หกสามหกเจ็ดครับผมออก
สามารถสร้างรสชาติได้จ้าเค็มนัวเผ็ด
มาสบายขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับผม
บ่เผ็ด จ้า
อยากรู้ว่าแจ่วบองแบบใดก็มีคลิปเก่าๆครับผมเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ช่องนี่ล่ะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า ใครมาคนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นเป็นกำลังใจทางสองพวงเลยพร้อมจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าวันจะบ๊ายบาย